ครับ ครับผมต้อยที่ปรึกษาการขายหัวหน้าทีมขายทีม3ครับผม
สวัสดีค่ะโอ ที่ปรึกษาการขายสมาชิกทีม3ค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์ตใหญ่ครับทีม3ครับ
สวัสดีครับผมอาเล็กครับทีม3ครับ
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ อีซูซุเฮียหมวยมิลเลอร์หนองคายนะครับทีม 3 นะครับ วันนี้เราก็จะนำ All New Isuzu mu-x 2021 นะครับ รุ่น Ultimate เครื่อง 3,000 นะครับ มาให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ ที่หมู่บ้านเคียงเมืองนะครับ ลูกค้าก็จะมีโครงการนะครับออกรถนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะเปรียบเทียบนะครับ กับ ต่างยี่ห้อด้วยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเช่าซื้อนะครับ เราก็เลย นำรถนะครับมาให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ ถึงที่บ้านนะครับ
บ้านลูกค้าแล้วนะครับ เราก็จะนำรถนะครับ เราก็นำรถมาให้ลูกค้านะครับ ทดสอบถึงที่บ้านเลยนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปที่โชว์รูมเราก็ ทีมงานเรายินดีให้บริการนะครับ ทีม3นะครับอีซูซุเฮียหมวยมิลเลอร์สาขาหนองคายนะครับ
อันนี้ครับใช่ครับเบรกสุด ใช่แล้วก็ กดเบรกไฟฟ้าครับผมกดลง ใช่ ได้เลย
ระบบใหม่ของเราก็จะเป็นเบรกออโต้โฮนะครับ
ไปเลยครับ
รุ่นนี้ก็จะมีนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ Cruise Control ระบบใหม่นะครับ ACC นะครับ
มีที่มีกล้อง
ช่วยขับนะครับ
มันจะมีกล้องครับกดดูกล้อง เอตา ข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ต่ำ
แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ พร้อมระบบนำทาง Navigator
นิ่มนวลนะครับท่านลูกค้า
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกที่เข้าไปในโชว์รูมเราก็
เป็นเซ็นเซอร์
สามารถนำรถออกมาให้ทดลองขับ
เป็นเซ็นเซอร์รอบคันถ้ามีวัตถุข้างหน้าก็จะเตือนเซ็นเซอร์จะเตือน
ที่ด้านนอกเลยนะครับ
รอบคัน ถ้าเกิดไกลวัตถุก็จะเตือน
ทดลองขับจริงนะครับ
ลองครับลองเยอะ
เพื่อ เป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างผลิตภัณฑ์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ
บอกก็ได้
นี่ยังไง
ออโต้เอาเป็นเก็บเมนวลก็ได้
ยังไม่สมองดีครับ
โอเค เอาเป็นนอกเราเป็นไทยนะ
วนไปเลยนะครับ
ดูตรง
เรามาให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ
หน้าบ้านนะครับเพราะลูกค้าไม่ว่างครับผม
ครับ
น่าหนุ่มนี่แหละเนาะ
นุ่มนวลครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่น Ultimate เครื่อง 3,000 นะครับ 3.0 นะครับ เราจะมี 1,900 แล้วก็ 3,000 3,000 4x4 นะครับ มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ
ตรงไปครับไม่ต้องสนใจ
ราคาเริ่มต้นของ mu-X นะครับ ก็อยู่ที่ 1,109,000 บาทนะครับ
นี่ก็เข้าไป
ครับเครื่อง3,000เป็นขับเคลื่อน2ล้อ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะครับ
ไฟอยู่ทาง
เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน
ของเราก็จะมีรุ่น Space Cab นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็มี Space Cab S นะครับ รับรถ 4,500 บาทนะครับSpace Cab Highlander 2 ประตูก็รับรถ 9,900 บาทนะครับ ถ้าเป็น All New Isuzu mu-X 2021 ก็โปรโมชั่นนะครับ รับรถ 19,000 นะครับ งวด 16,000 บาทนะครับ จะเป็นรุ่น Active นะครับ โปรโมชั่นรับรถที่ 19,000
ก็ได้เยอะนะครับ
การใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะดี
ครับ นี่นะครับ เราก็ให้ลูกค้าทดลองขับเลยนะครับ
นี่ออปชั่น
ออปชั่น
วันนี้จะมีเอาตั้งแต่ชุดจอ UD 9 นิ้วแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแยกซ้ายขวา นะครับ แยกไป แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นกล้องตัวอันนี้ลูกวัตถุ จับวัตถุรถข้างหน้าให้
กล้องเบื้องตรงไหน
แล้วก็อันนี้เป็นเรดาร์ครับจับข้างหน้า
เป็นเรดาร์ครับ
จับความเร็ว
จับ วัตถุหรือว่ารถคันข้างหน้าให้นะครับ สามารถล็อกนะครับเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ล็อกรถคันข้างหน้านะครับ เราไม่ต้องเหยียบเบรกและคันเร่งนะครับ ก็จะติดตามรถคันข้างหน้าให้เราเลยนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกและคันเร่งนะครับ
ปล่อยไปเลยครับคือเรา
เราสามารถตั้งความเร็ว
มันจะหยุดเองเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็เดินหน้ารถคันข้างหน้าเดินหน้า มันก็จะเดินหน้าตามรถคันข้างหน้านะครับ
ต้องออกตัวครับตัวนี้
ครับ Stop and Go ครับ
ตั้งแต่รถเริ่มออกตัวจนถึงหยุดนิ่ง
ครับ ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ สามารถล็อกความเร็วได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับนะครับ บริเวณถนนตัดใหม่นะครับ เส้นตัดใหม่นะบายพาสเส้นตัดใหม่
เป็นเซ็นเซอร์เตือนนอนเตือนออกนอกเลน
อ๋อ
ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลน แล้วก็จะมี blind spot นะครับ จุดอับสายตานะครับ มุมอับ
ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวก็จะเตือน
จุดอับ
อ๋อถามเขาว่าเปิดไฟเลี้ยวมันจะเตือน
ใช่ครับ ถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวก็จะแจ้งเตือน เตือนออกนอกเลนนะครับ
อันนี้ถ้าเราเบรกติดไฟแดง จะเป็น auto brake hold
ครับ
เราก็แค่กดตัวนี้
ครับของเราก็จะมี
กดเดียว
auto brake hold นะครับ
แบบโอ้โห
ใช่
เหยียบเบรกสนิทรถก็จะหยุดนิ่งนะครับ
แล้วก็
เอาไปนี่ไป
ถ้าเราเหยียบคันเร่งก็คือรถก็จะเดินหน้าไปเลยนะครับ
ไป
อ้าวเหรอ
ใช่
ใช่ครับโดยที่ไม่ต้องมา
กดเบรกมือ
กดเบรกมือครับถ้า auto brake hold นะครับ
ล็อกปล่อยไปเลย ไม่ต้องไปแตะเบรกหรือ ไปเลยแล้วก็รีบหยุดเบรกไว้ให้
ครับ
ห้ามเล่นโทรศัพท์ในขณะรถนะครับอันตรายครับ
ได้
เหยียบไปเลยครับ
3,000นะครับเครื่อง 3,000 ของเราก็ จะมา พร้อมกับแรงม้า190แรงม้านะครับ
อะไรก่อน
190แรงม้าครับ
ข้างเนี่ย
1,400,000ครับ79,000ครับ
ไปที่
ถ้าเป็นเครื่อง1,900ถ้าเป็นเครื่อง3,000นะครับถ้าเครื่อง1,900ก็อยู่ที่1,446,000นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง3,000ครับ จะมีให้เลือก2รุ่นนะครับ1,900แล้วก็3,000
มันเก่าหลายสี
สี่
มาทดลองขับนะครับใช้งานจริงนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ
นี่ลูกค้าก็ตัดสินใจไม่ถูกครับว่าจะเอารุ่นไหนดี หรือยี่ห้อไหนดีครับตอนนี้ ก็เลย ลองขับดูเปรียบเทียบดู
จองเริ่มต้นที่ 1,000 บาทครับ จองเริ่มต้นที่ 1,000 บาทครับ ดาวเท่าไหร่ครับ ถ้าโปรโมชั่นของ Isuzu mu-X ก็รับรถที่ 19,000 บาทนะครับ
เลือกรถไหน
ก็จะเป็นรุ่นActive นะครับรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ
มาดีเลย
คุณอาร์ตครับสนใจรุ่นไหนครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดทางไลน์นะครับ
รับซื้อรถกับมือ
ผ่อนสูงสุด7ปีนะครับของเรามีสูงสุดทั้งหมด7ปีนะครับ4 5 6 7นะครับ
อ้าวอย่างหนึ่งนะ
ขอบ20ครับขอบ20
รุ่นนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ20นะครับมี16 18แล้วก็20นะครับ3ขนาดนะครับ แต่ละรุ่น turn ได้ครับถ้า turn แล้วก็จะส่งกับคุณอาร์ตเลยนะครับรถมือสอง ครับ มาให้ลูกค้ารถลองขับถึงที่บ้าน
รีวิวแบบไม่ต้องพูด ปกติลูกค้าใช้รถยุโรปครับ
ใช่ครับพี่
อันนี้เลยให้เป็นรถญี่ปุ่นครับ
ครับ ก็ เป็นนะครับ ข้อมูลการเปรียบเทียบนะครับ ให้กับลูกค้าเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการเช่าซื้อรถใหม่นะครับ
จอดกระดันสุด
ครับ
นี่เบรกเรียบร้อยแล้วเบรกไฟฟ้าครับตัวนี้
ครับ
ดูสัมภาระด้านหลังด้านหลัง
ครับกำลังคุยอยู่ครับ
นะครับอันนี้
ไม่ครับ ไม่มี kick sensor นะครับของเรานะครับ
มีแต่ทัช
นะครับ ประตูครับ ด้านท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
เอาให้ลูกค้าพ่อบอก
ครับ
ว่าเดี๋ยวเอาให้ลูกค้า
ครับ ก็จะมาครับ
ก็เป็นให้ลูกค้าที่เราลองขับนะครับ
ครับ
ข้าวแล้วก็
เอา
ครับพี่โอถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ครับ
ครับ
มองกันเลย
ค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดลองขับครับ ผมขอสอบถามดีใช่ไหมครับอ๋อเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเช่าซื้อรถใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ของเราเป็นยังไงบ้างครับ ผลิตภัณฑ์ออกแบบดีไซน์ใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
นุ่มนุ่มดีค่ะ
อ๋อนุ่มดีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้านะครับพี่ต้อยลูกค้า คุณกาลเกียรตินะครับ ในการทดลองขับวันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ